สวัสดีครับพบกับ Ironjames Channel ครับวันนี้ เรามาทำสีปลากันดีกว่านะครับผมวันนี้ทำสีปลาเงินปลาทองกันนะครับก็ลายเหล็กดัดชุดนี้ เอ่อจะต้องเพ้นสีให้ลูกค้านะครับผมตามแบบ นี่ครับ เพ้นสีให้ลูกค้า งั้นไม่สวยครับ แต่เราไม่ทาครับเราเพ้นเอาเราใช้กาพ่นเอานะครับผม ตามสูตรของเราเองนะครับผม ของสูตรใครไม่รู้แต่สูตรเราทำแบบนี้ครับผมอ่า ก็ดู อุปกรณ์และสีที่เราใช้ก็จะมี ครับก็ มีกาพ่นสีนะครับผมก็ แล้วก็สีทอง สีทองแล้วก็มีสีตัวนี้สี สีบรอนซ์นะครับเนี่ย silver bronze นะครับผม หลักก็จะมีแล้วก็ตัวนี้ตัวช่วยนะครับผม เป็นตัวที่เราตัดเพื่อจะมาทาบเป็นเนี่ยเป็นจิก เอาไว้บวกบางสีนะครับ แล้วก็เครื่องพ่นปั๊มลมนะครับผม ก็แต่ตอนนี้นี่เดี๋ยวเราจะ <coughs> โปรเทคก่อนเราจะหุ้มปิดก่อนเดี๋ยวเราจะใช้กระดาษกาว เข้าปิด ตรงนี้ก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับก็จะปิด ขอบไว้ก่อนนะไปไปลุยกันเลยครับผม ใช้กระดาษกาวตัวนี้นะครับเทปกาวตัวนี้อันนี้ก็เป็นของ อินเตอร์เทป นะครับ อินเตอร์เทปตัวนี้ใช้สำหรับติดรถยนต์ครับเวลาเขาทำสีรถยนต์ เวลาลอกออกมาคราบกาวมันจะไม่มีนะครับก็ เราก็จะติดรอบตรงนี้เข้าไป เอ่อ diameter ตัวนี้อยู่ที่สามสิบเซนโดยประมาณก็อยากจะรู้ว่ากระดาษกาวจะพอตัดกระดาษกาวยาวเท่าไหร่ก็เอา สามสิบคูณด้วยค่าของพายนะครับ ค่าของพาย เราคูณด้วย สามจุดหนึ่งสี่ นะครับมันก็จะตกอยู่ประมาณเก้าสิบกว่า เก้าสิบกว่าเราก็เอาไปสักเมตรหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะจะได้ไม่ตัดบ่อยตรงนี้ก็เดี๋ยวก็จะเอาติดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กรีดผ่าครึ่งนะครับ ประหยัดหน่อยนะครับผมใช้งานได้เยอะไปลุยกันครับผม ครับก็ตัด คัตเตอร์เขาผ่าครึ่งแบบนี้เลยนะครับนี่ครับผม ก็จะได้ปริมาณสองเท่าครับ แล้วก็เอาไปติดตรงนี้ ติดรอบ ครับ ติดแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับติด ติดขอบด้านข้างไว้อย่างนี้ ไม่ให้เดี๋ยวสีมันจะโดนนะครับผม ไล่ไล่ให้หมดเลยครับ ไล่ให้รอบๆเลยนะตอนนี้ เวลาพ่นสีมันก็จะเป็นคนละสีครับ สวยงามครับผม ขอบก็ ดันอย่างนี้นี่ นี่นี่อย่างนี้ นี่ครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปทั้งสองฝั่ง นี่เสร็จอันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเขาจะมีติด ตรงนี้อีกหน่อยนึงนะครับกันสีโดนเวลาเราเพ้นนะครับ โอเค ครับชุดนี้ก็ ติด เทปกาวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมครับ <coughs> ทั้งรอบตัวปลาวงกลมแล้วก็ ด้านข้างนะครับผม ก็ติดให้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ทำสีมันจะได้ไม่เปื้อนเยอะนะครับผม ก็ติดไปทั้งสามบานเลยครับ อ่า ใช้เวลาเอาการอยู่เหมือนกันนะครับผมติดตัวกระดาษกาวเนี่ยเทปกาวเนี่ยครับ ครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ ดูสีเราแล้วกันครับผม นี่ก็เป็นสีนะครับ ก็ใช้ทินเนอร์อันนี้เป็นทินเนอร์ สาม เอ แต่ละขวดไม่ใช่นะครับผม สมไปเลยครับ อ้าวพอแล้วก็คนครับผมเดี๋ยวก่อนหาอะไรคนก่อนเนาะ เยอะแยะครับเศษไม่ต้องกลัวครับผม คนครับคนคนคน อืม ครับผม สีทองตัวนี้เป็นสีทองแห้งไวนะครับผม ราคากระป๋องละหกร้อยบาทครับ ของนาโกย่า วิธีสังเกตสีทองนะครับเวลาเราพ่นออกไปถ้าไม่ได้สีสีถ้ามันข้นเกินมันก็จะเป็นเหมือนใยแมงมุมนะครับออกเป็น เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ สีถ้าละเอียดถ้าเหลวเกินก็พ่น ย้อยนะครับไม่ค่อยติด พ่นต้องพ่นหลายรอบอย่างเงี้ยครับต้องสังเกตดูเอา เอาความชำนาญว่านะครับผมอ่า นี่ของช่างเจมก็ นี่ก็พอได้แล้วนะครับเนี่ยนี่ก็พอได้แล้วครับต้องหยดติ๋งๆหน่อยนะครับเนี่ยถ้ายืดยาวนี่ก็เหนียวเกินไปครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวนี้สีที่ยังไม่ได้พ่นนะครับดูเนื้อสี สวยงามนะครับทองประกายเลยครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวลองไปพ่นกันครับ ก็เอาสีใส่ในกาแล้วนะครับกาพ่นสีนี้นะครับก็ไอชุดนี้นี่อ่า ตัวนี้ปรับลมนะครับผมปรับลม ลมแรงลมอ่อนปรับตรงจุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปรับจำนวนตัวนี้เป็นปรับ ปรับหัวของสีนะครับก็จะมีหัวที่แบบ แคบหัวบานนะครับผมตัวนี้ก็ปรับได้ปรับตรงนี้นะครับตัวนี้ก็ปรับเอ่อ ตัวนี้ปรับจำนวนของสีนะครับผมตัวนี้ปรับ ให้สีบานแนวนอนแนวตั้งนะครับผมตัวนี้ก็ปรับ ให้นอนอย่างนี้ก็ ครับ อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าสีนอนอย่างนี้ก็สีจะออกมาเป็นแนวตั้งแต่ถ้าตั้งแบบนี้ก็สีจะออกมาเป็นแนวนอนนะครับเป็นนอนแบบนี้นะครับวันนี้ของช่างเจมก็จะใช้หัวกลุ่ม ผมถนัดที่จะใช้เอ่อ เอ่อให้มัน เล็กๆนะครับผมเพราะว่าเพ้นท์ก็ใช้ลมเบาๆนะครับโอเคไปดูกันเลยครับผม นี่ก็จะทำ สีทองก่อนนะครับพ่นไปเลยครับสีทอง ชุดนี้เราก็นี่นะครับเราก็พ่น พ่นรองพื้นไปก่อนนะครับพ่นให้พอให้สีอ่ะมันพอติด ติดกับไอ ติดกับตัวชิ้นงานไปก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งอัดนะครับเดี๋ยวมันจะย้อยนะครับนี่ก็ พ่นให้มันสาดให้มันเริ่มเกาะชิ้นงานไปไปก่อนเป็นตัวรองพื้นแล้วกันนะครับผมตัวนี้ก็เดี๋ยวเราก็ลงก็จะซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ประมาณอีกสัก สองรอบครับผมซ้ำให้มันขึ้นขึ้นสีชัดเจนนะครับก็ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะเลอะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้ ไอ้ตัวที่เราตัดแบบเนี้ยเอาไว้ปิด เราจะพ่นสีบลอนด์นะครับเราก็ปิดฝั่งนี้ไว้ฝั่งนี้ไว้อย่างนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ปิดฝั่งนี้อย่างนี้ไว้นะครับปิดไว้เนี่ยครับ ปิดไปอย่างนี้เดี๋ยวเพราะว่าสีบลอนด์อ่ะที่เราพ่นทีหลังว่าเนื้อสีบลอนด์อ่ะมันจะหนากว่าพอเนื้อสีบลอนด์หนากว่าปุ๊บมันพ่นแป๊บเดียว รอบเดียวปุ๊บเต็มมิดเลยนะครับให้ไปกบสีสีทองให้ไปตัดกันในตัวเลยนะครับผมจะได้ไวนะครับเมื่อก่อนทำสีสีสีบลอนด์ก่อนแล้วพ่นสีทองทีหลังโอ้โหยากมากเลยครับตอนนี้คือทำสีทองมาก่อนเดี๋ยวก็ตัดบลอนด์ปุ๊บแป๊บเดียวจบนะครับผม ครับก็รอบนี้ก็ พ่นเสร็จแล้วนะครับวันนี้พ่นไปสองรอบแล้วไปดูเนื้อสีกันนะครับผมว่า เนื้อสีประมาณไหนนะครับเดี๋ยวกันนะ นี่ครับไปดูเนื้อสีเห็นไหมนะครับเราพ่นรอบที่สองเนื้อสีเขาจะเนียนกว่ารอบแรกเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับ นี้ก็ลงรองพื้นไปรอบหนึ่งเมื่อกี้แล้วก็รอสักประมาณสักห้านาทีสีเป็นสีแห้งเร็วครับแห้งไวตัวนี้ก็เห็นไหมครับ สีก็จะ ชัดเจนนะครับผมเข้มเป็นสีทองแล้วนะครับ ก็ทีนี้ก็ไล่พ่น นะครับก็ไล่พ่นสีทองทุกทั้งสามบานเลยนะครับผมก็ไล่พ่นทั้งสามบานก่อนสีทองให้หมดพ่นทั้งสองหน้านะครับ นี่นะครับพ่นหน้านี้ด้วยนะครับหน้านี้มันคือหน้าเดียวนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็จะพ่นทั้งสองหน้าดูนะครับพ่นทั้งสองหน้าให้เสร็จก่อนสีทองให้เสร็จทั้งหมดนะครับแล้วก็พ่นสีบอลไปโอเคนี่ขออนุญาตไปลุยกับสีทองให้หมดก่อนนะครับผมโอเค ก็สามตัวครับสีทองเราเพ้นสีทองเรียบร้อยแล้วสามตัวทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับนี่ครับ สามชุดสามชุดครับนี่ก็เป็นบานเลื่อน บานเลื่อนแบ่งสี่กับบานสวิงหลังบ้านนะครับนี่ก็เดี๋ยวเราไปทำสีบรอนซ์กันเราไปเพ้นสีบรอนซ์กันพ่นสีบรอนซ์ตัวหนึ่ง นะครับ ร่องรอยไหมครับถ้าเราไม่ไม่ไม่โปรเทคตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นรอยแบบนี้นะครับก็สีมันก็จะเปื้อนเดี๋ยวมาเก็บงานอีกค่อนข้างยากนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นสีบรอนซ์เดี๋ยวเราก็จะจัดการพ่นแล้วนะครับนี่สีบรอนซ์ที่ผสมเรียบร้อยแล้วใช้นิดเดียวครับไม่ต้องใช้เยอะสีเขาเข้มอยู่แล้วนะครับ ไปครับพ่นสีบรอนซ์กันครับก็ใช้ตัวอะคริลิกตัวนี้นะครับตัดเป็นรูปทรงแล้วก็จัดเลยนะครับผม ลมเบาๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมสีบรอนซ์นี่มันเข้มนะครับพ่นแป๊บเดียวมิดเลยเนี่ยครับ ครับผม ง่ายๆเลยครับสีบรอนซ์อ้าวไปทีนี้ก็จะให้มันกลืนกันหน่อยปุ๊บไป เหมือนกันครับตัวนี้ก็ ลองพื้นสาดๆไว้ก็ได้แต่ว่าสีบรอนซ์นี้อัดเข้มได้เลยครับสีเข้มอยู่แล้ว ครับ โอเคเรียบร้อยครับ นี่ เป็นแล้วปลาเงินปลาทองครับเนี่ยปลาเงินปลาทองเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า เดี๋ยวก็พ่นทั้งสองด้านไล่พ่นทั้งสองด้าน ใช้ตัวนี้ บังเอานะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกตัดเอาโอเคครับ อ่านี่นะครับผม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ นะครับ สีบรอนซ์นะครับผมนี่ครับ ก็พ่นให้มันเป็น two-tone ประมาณนี้นะครับผมก็ก็ออกมาสวยเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็ นะครับก็ทำเอา ก็ไม่ได้ยากนะครับ ง่ายๆ ก็ต้องใช้ฝีมือสักหน่อยนึงนะครับผมสีอาจจะมีการกินกันนิดๆนะครับ ก็ ก็ ก็มองให้เป็นความสวยงามอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมก็ถ้าให้ไม่มีเลยก็ ยากเอาการนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าดูไกลๆก็ดูกลืนสวยงามเหมือนกันนะครับผม ให้ดูมีสีกลืนกันก็ก็สวยไปอีกแบบนะครับทำให้การเกิดการดูเหมือนการไล่สีครับผมอ่า นี่ครับ นี่ก็จะมีทองมาปนๆนิดๆนิดนึงเดี๋ยวก็ เอาสีบรอนซ์เขาเก็บอีกรอบหนึ่งก็สวยงามแล้วนะครับ นี่เราก็ไล่พ่นหมดเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวถ้าเราพ่นเสร็จปุ๊บเรามาดูว่าตอนเราแกะสติกเกอร์ออกมามันจะออกมาประมาณไหนนะครับโอเค นะครับเดี๋ยว เรา ไปลอก สติกเกอร์ออกแล้วกันนะครับ นี่ ลอกออกเลย ครับ เห็นไหม ครับ ค่อยๆลอกครับต้องค่อยๆลอกนะครับงั้นเดี๋ยวสีมันจะลอกออกมาด้วยนะครับ ต้องเบาๆมือหน่อยครับ ลาลอก นะครับ ถ้าเราไม่ติดตรงนี้มันก็จะเลอะหมดเลยนะครับผมอ่า นี่แหละครับสำคัญตรงนี้แหละครับนี่ ต้องค่อยๆลอกครับนี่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  ลอกเร็วไม่ได้นะครับเดี๋ยวสีลอกมาเลย ต้องเบาๆ ดูนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับนี่นี่ ตรงมุมนะครับนี่นี่นี่ ครับสังเกตขอบนะครับขอบตรงนี้นะครับนี่ถ้าเราติดนะครับ มันก็จะเนียนเป็นเหมือนคนละสีกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะยิงซิลิโคนเก็บอีกรอบนะครับตอนงานติดตั้งเสร็จ นะครับนะครับ เลอะนิดหน่อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยิงซิลิโคนเก็บสวยงามครับ ด้านล่างดูด้านล่างครับนี่ค่อยๆลอกค่อยๆลอกครับค่อยๆลอกออกนี่ครับ เห็นไหมเบาๆครับเบาๆ อ่านะมา นี่ดูสีทองอ่าครับ ไว้จัดไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวมันดึงสีออกเป็นแผ่นเลย ต้องเบาๆมือหน่อย แวบชูแวบอ่า เบาๆไปครับเบาไป โอเคครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เราลอกสติกเกอร์ลอกเทปออกหมดแล้วนะครับผม สีนี่ก็เพ้น ทั้งสีทองสีบรอนซ์เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะ สีก็ถ้าดูตรงนี้อาจจะเป็นแสงและเงาหน่อยนะครับเพราะว่าต้องดูตรงๆนะครับพวกสีพวกนี้พ่นไปมันจะเป็นแสงเป็นเงาหน่อยนึงอ่ะ โอเคแต่กลางวันนี่ก็จะโอเคนะครับแต่กลางคืนมันจะเล่นแสงเล่นเงาประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่เห็นไหมครับ ขนาดเราไอ้ค่อยๆลอกนะครับยังติดสียังติดมานี่ต้องเบาๆครับเดี๋ยวต้องเก็บนิดหน่อยแต่ยิงซิลิโคนด้านขอบข้างเนี่ยยิงให้ ตัดขอบก็สวยงามแล้วนะครับผมนี่นะครับผมอ่าเรียบร้อยนะครับเป็นอันเรียบร้อย เพ้นสีปลานะครับปลาเงินปลาทองตามสูตรช่างเจมนะครับผมก็ผิดถูกประการไหนหรือพูดผิด ประการไหนให้ข้อมูลผิดผิดยังไงเดี๋ยวผู้รู้ เข้ามาช่วยตอบหรือว่าช่วยแนะนำได้นะครับไม่ ผมไม่ว่าอะไรผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมก็ก็ช่างมือใหม่เหมือนกันนะครับทำคลิปมือใหม่ทำคลิปเหมือนกัน นี่นะครับ ปลาชุดนี้ก็ สามสิบเซนนะครับผมก็ตัวนี้เราใช้เป็นเหล็กแบนสี่หุนเขาวิ่งเป็นกรอบเขาแล้วตัวนี้ไปตัดเลเซอร์นะครับผม โอเคนะครับนี่นะครับเป็นประตูบานเลื่อนเหล็กดัดครับอ่ะโอเค นะครับ เอาไปทำเอาวิธีของช่างเจไปทำก็ได้นะครับอ่าหรือดูไว้เพื่อความสนุกสนานได้แก้เบื่อแก้เซ็งได้หมดเลยนะครับผมก็โอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปอะไรเดี๋ยวติดตามกันฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับ วันนี้ช่างเจมลาไปก่อนครับผม โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับ